ภูมิใจดีมากเรียกพี่น้องรับซิเทลครับ
เป็นเหมือนนอนอยู่โรงแรม
โรงแรมส่ง
หลังจาก 3-5 วันว่าปลอดภัยแล้วเราก็มี
ทีวีก็มีดูอินเทอร์เน็ตก็ได้ใช้
เยอะเดือน มิถุนา
มิถุนาครับผม
เข้ามาเยอะ
ไม่มีคนนี่หรอ
50 ล้านคน มันจะเกิด herd community ใช่ไหม
ของเรา ปั่นกันทาง โทรศัพท์เลยเนี่ย ไอตัวฉบับสุดท้ายอะไรเนี่ย หลายรอบเลยนะ พอเราไป ประชุมที่ชายแดนเมื่อวาน ก็ความจริงตั้งแต่เริ่มมีผู้ติดเชื้อมาตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนเนาะ สถิติก็มีขึ้นขึ้นลงลงนะครับซึ่ง ก็มีสูงสุดอยู่วันหนึ่งที่ 17 คน นะครับแต่ว่าเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มมาลงมาเป็นศูนย์นะครับแล้วก็ตัวเลขอยู่ที่วันละ4รายนี่อยู่2คนนะครับแต่ว่าพอดี4รายอยู่2วัน แต่พอมาอีกสัก2วัน3วันเนี่ยเกิด เพิ่มขึ้นมาอีกเนื่องจากว่าเกิดคลัสเตอร์ใหม่ที่อำเภอกันทรารม นะครับคือเป็นหลักนะฮะแล้วก็มีต่างอำเภอ อื่นบ้างเป็น เล็กน้อย นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ในช่วงวัน2วันเนี่ยก็ทำให้เลขของศรีสะเกษขึ้นอย่างเมื่อวาน16แต่วันนี้ก็ลงมาเป็น14นะครับแล้วก็คิดว่าคาดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะมีตัวเลขที่ลดลงครับ
ท่านครับที่คลัสเตอร์ที่กันทรารมที่สูงขึ้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับท่านครับ
ก็ สาเหตุหลักก็คือเกิดจากพฤติกรรม นะครับส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยอาจจะ ผู้ป่วยเองอาจจะไม่ทราบว่าตัวเองป่วย นะครับแล้วก็ไปมีกิจกรรมในเรื่องของการ สังสรรค์บ้างนะครับการ ทำกิจกรรมในเรื่องของทางธุรกิจร่วมกันบ้าง นะครับแล้วก็เดินทางไปมาหาสู่กันในระหว่างหมู่บ้านในระหว่างชุมชน นะครับแม้กระทั่งมีกิจกรรมที่ มีการลักลอบเล่นการพนัน นะครับด้วยนะฮะก็ทำให้ เกิดการแพร่เชื้อเป็นกลุ่มเป็นก้อนในชุมชนขึ้นครับ
ท่านครับกันทรารมตอนนี้เป็นคลัสเตอร์ใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ก็ถือว่าจริงๆเนี่ยกันทรารมมีอยู่5คลัสเตอร์ ซึ่งใน4คลัสเตอร์เนี่ยก็จบบางคลัสเตอร์ก็จบหมดแล้วแล้วก็มีคลัสเตอร์ที่5นี่แหละครับที่ตอนนี้ถึงเวลานี้มีผู้ติดเชื้อประมาณ20คน ก็ถือว่าเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ นะครับแล้วก็มีพื้นที่2หมู่บ้านในตำบลดูเนี่ยที่มีผู้ติดเชื้อเยอะ ซึ่งทางอำเภอ ทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะฮะรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ได้มีการที่จะจำกัดการเคลื่อนย้ายผู้คนนะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน ให้ หลีกเลี่ยงการเดินทางนะครับ แล้วก็ให้ความร่วมมือในการที่ทางทีม หมอเนี่ยไปสวอปนะครับ แล้วก็ตรวจหาเชื้อ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเรานำเข้ามาตรวจแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจทางผู้ปกครองท้องที่เองก็เลยคุยกับชาวบ้านบอกว่าช่วงนี้ก็อยากให้กักตัวก่อนนะครับ ซึ่งก็มีการวางระบบต่างๆ ในการดูแลอาหารการกินนะครับ สิ่งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ให้เพียงกับพี่น้องประชาชนครับ